ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 นราธิวาสพรรคประชาชาติขออนุญาตอภิปรายงบประมาณปี 2568 ที่นายกรัฐมนตรีได้อภิปรายสำหรับปี 2568 นี้มีวงเงินงบประมาณ 3,700,000 กว่าล้านบาทเราจำเป็นต้องมีงบประมาณในการแก้ปัญหาและก็พัฒนาประเทศเราให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพในฐานะที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคงไม่พ้นที่จะเสนอความเห็นและก็ความเป็นห่วงกับการใช้งบประมาณ 9 เดือนที่ผ่านมาถือว่างบประมาณปี 2567 เพิ่งมาบริหารประเทศการใช้งบประมาณปี 67 จึงยังไม่เต็มที่โอกาสที่จะใช้งบประมาณเพื่อแก้ปัญหาอย่างจริงจังในปีพ.ศ. 2568 นี้ถือเป็นโอกาสที่ดีซึ่งถ้าดูในงบบูรณาการ 5,700 กว่าล้านกับแผนยุทธศาสตร์ในมิติของความมั่นคงนะครับงบประมาณลดลงกว่าปีที่แล้ว 6% กว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์จะลดลงตามแต่หลายๆเรื่องนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมากนักเพราะปัญหาเก่าก็ยังคงอยู่ปัจจุบันนี้นะครับหลายคนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ความขัดแย้งก็ยังคงได้รับผลกระทบยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของความเป็นธรรมคนที่เคยถูกดำเนินคดีในส่วนของฐานข้อมูลของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ยังคงอยู่ยังพบอุปสรรคปัญหาในการเดินทางออกนอกประเทศก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขการแก้ปัญหาความมั่นคงสภาของเรามีกรรมาธิการวิสามัญกระบวนการเพื่อสันติภาพกรรมาธิการชุดนี้ได้มีการศึกษาเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพตามนโยบายคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่แล้วอยากให้นำประเด็นรายงานการพิจารณาการศึกษาของคณะกรรมาธิการชุดนี้กับงบประมาณของปีพ.ศ. 2568 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณ 5,700 กว่าล้านนี่นะครับไปใช้ประโยชน์เพราะว่าในตอนท้าย ของการแถลงงบประมาณของนายกรัฐมนตรีนะครับมีอยู่ส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุน ในเรื่องของ กระบวนการสันติภาพแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีนั่นก็คือกระบวนการพูดคุยให้เป็นจริงเป็นจัง การใช้งบประมาณในการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่เฉพาะแต่มิติความมั่นคงแผนพัฒนามีอยู่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของแผนพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับต้องยอมรับว่าช่วงปี 2567 พี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจปากท้องจากอุทกภัยอย่างรุนแรงในรอบหลายสิบปีก็ยังได้รับการร้องเรียนที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับอุทกภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมจนถึงขณะนี้ก็ยังมีหลายส่วนหลายกลุ่มที่มองว่าการเยียวยาน้ำท่วมที่ผ่านมาการใช้งบประมาณที่ผ่านมายังไม่ได้รับความเป็นธรรมฝากกรรมาธิการการลงรายละเอียดสอบถามถึงแก้ปัญหากับการใช้งบประมาณปัญหาที่ค้างคาอยู่จะแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนได้หรือไม่อย่างไรกับงบประมาณปีพ.ศ.
2568 ปัญหาใหญ่ของ3จังหวัดยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแก้ไขปัญหายาเสพติด งบปี 2568 ถ้าดูงบประมาณของปปส.แล้วเนี่ยมีอัตราเพิ่มขึ้นกว่าของปีที่ผ่านมาแต่ฟังทางรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้ชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ผมเข้าใจว่างบที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งอยากให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายยาเสพติดในมาตรา 118 กับ 120 ก็คือการให้มีศูนย์ฟื้นฟูป้องกันบำบัดยาเสพติดไม่ใช่เฉพาะบำบัดนะครับศูนย์ฟื้นฟูยาเสพติดนี้ก็คือต้องสนับสนุนใช้งบประมาณในการฟื้นฟูคนที่ติดยาเสพติดผ่านการบำบัดแล้ว หางานทำหาอาชีพให้เขาทำในส่วนแผนพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับหลายเรื่องอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณเรามีพรบสบต 2553 10 กว่าปีกับพรบฉบับนี้ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องมีการทบทวนเพื่อให้สบตสามารถมีอำนาจในการนำงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้รวดเร็วกว่านี้อำนาจหน้าที่ของสบต หลายๆอย่างต้องหาเครื่องมือพิเศษให้เขามีอำนาจกว่านี้ สภาของเรา มีญัตติตั้งกรรมาธิการแก้ไขมีกฎหมายแก้ไขยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 14/2557 นั่นคือส่วนหนึ่งจะให้สภาที่ปรึกษากลับมาผมเชื่อว่าสภาเมื่อไหร่เปิดกฎหมายฉบับนี้จะเข้าสู่สภาเราจะดึงสภาที่ปรึกษากลับมาแต่ว่ายังมีคำสั่งคสช.อีก2ฉบับที่จะต้องยกเลิกหลายๆเรื่องการพัฒนาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับงบประมาณโดยตรงแต่ถึงเวลาที่ต้องทบทวนกฎหมายที่มีอยู่ระเบียบที่มีอยู่ในส่วนของการพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมเห็นว่าในชั้นนี้เห็นควรรับหลักการในส่วนของวาระที่1กับงบประมาณปีพ.ศ. 2518 ก่อนครับขอบคุณครับ